สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม วันนี้ก็ยังอยู่กับ MCU กัปตันอเมริกา อันนี้จะเป็นแบบมีเอฟเฟกต์ระเบิดนะฮะ Avenger Infinity War มาแนวหนวดเฟิร์ม
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน ไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรัก
เป็นกัปตันที่ไม่มีโล่แต่ไปมีหอกของศัตรูนะฮะ เอฟเฟกต์ระเบิด
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ข้ามเดือนข้ามปี ที่นิสัยก็ดีไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร และอยากรู้แชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็น
เหมือนจะประกอบกันไม่ได้ ไม่เกี่ยวไม่ข้องกันนะฮะ มีไว้วางไว้อย่างนี้เฉยๆ
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นแบบนี้
เชิญคุณกัปตันลงมาคุยกันสิ
อยากพบสักที
ก้มไปยังไง ก้ม
จิตใจ
เงย
พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
พอเงยขึ้นมาปุ๊บ จะก้มลงไปก็จะติด ตรงเนี้ย พอก้มปุ๊บ ก็จะมาติดข้างหลังอีก งอศอกได้ขนาดนี้เลยนะ เตะตรง งอเข่า โอ้ ได้เยอะนะครับ ประมาณนี้
จะเป็นเธอได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฝันหรือว่ายามตื่น
หมุนแขนได้อย่างนี้
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
วิ่งได้เหมือนท่านี้ ไหมอ่ะไหนทำไงวะ อยู่แต่ถ้าวิ่งแปลกๆอยู่แต่เหมือนไม่ใช่ท่าวิ่งเลย ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งนะฮะเหลือทวน แล้วแกะยังไงอ๋อ ผมก็หาอยู่รอบๆมันอยู่แค่ตรงนี้
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดีคนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ไม่ยอมเข้าไม่ยอมเข้า
สำหรับคนอย่างฉัน
จะมีหน้าเดียวนะ
ไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที ใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพอไว้เพียงเท่านี้นะฮะ
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจโอ้โอ้โอ้
สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้